สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับหายไป สี่ วันนะครับเพื่อนว่าไปโดนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะครับ ก็เป็น อินฟลูเอนซ่า A ก็ต้องถือว่ารอบนี้หนักพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าต้องไป นอนพักอย่างเดียวในอยู่หลายวัน แล้วก็ ถึงแม้จะผ่านมา สามสี่ วันแล้วก็ยังกลายเป็นว่าก็ยังมีอาการมึนอยู่นะครับ แล้วหรือมาถึงตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของตัว <coughs> การไอบางอย่างอยู่นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปในเรื่องประเด็นเร็วๆกันแล้วกันนะครับ ก็จะดูเราไปดูตลาดต่างประเทศก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ บรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศเมื่อวานนี้ในฝั่งของยุโรปก็จะเห็นว่าทรงตัวนะครับ ก็หลายๆตลาดเองก็มีการปรับตัวลดลงส่วนอเมริกาเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นว่าก็มีแรงทำกำไรสลับเช่นเดียวกันนะครับ ในฝั่งดาวโจนส์ติดลบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบ แล้วก็ดาวโจนส์ อ่า NASDAQ บวกเล็กน้อยนะครับ ส่วนเช้าวันนี้เนี่ยในฝั่งตลาดเอเชียเองก็จะสลับกันนะครับ โดย ตลาด นิเคอินะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ฮ่องกงลดลงเล็กน้อยนะครับ ส่วนไต้หวันนะครับจีน สิงคโปร์นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์เองก็อาจจะปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับส่วนทางด้านของตัวเมื่อวานบ้านเราเองเนี่ยบวกค่อนข้างจะแรงนะ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดจุดเจ็ดเก้า จุดนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย มีประเด็นเกี่ยวกับการที่ตลาดเองค่อนข้างจะไปฮือฮาเรื่องของเอ่อตัวกองทุนวายุภักษ์ที่จะเข้ามาทำการซื้อขายนะแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าเอ่อมันเป็นบวกนะแต่ว่าการเป็นบวกของกองทุนวายุภักษ์เนี่ยไม่ได้แปลว่าจริงๆแล้วมันจะช่วยไล่ตลาดขึ้นไปแรงๆนะครับคือต้องดูด้วยว่าตรงนี้ มันก็อาจจะมีความ ไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้างเพราะว่า เราต้องไปลองอ่านหนังสือชี้ชวนแล้วก็ทำความเข้าใจกองทุนวายุภักษ์อยู่นะครับถ้าเราไปดูก็จะเห็นว่ากองทุนวายุภักษ์เองเนี่ยจริงๆแล้ว มันมีหนังสือชี้ชวนนะครับกองทุนนี้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ ช่วงสมัยคุณทักษิณแล้วก็มีอายุสิบปีนะครับซึ่งจะเห็นว่าข้อดีของกองทุนในตอนนั้นก็คือเป็นการที่ทำให้ ตัวของเอ่อต้องบอกว่าก็ต้องบอกว่าอาจจะใช้เหตุผลว่าเป็นช่องทางการลงทุนให้กับประชาชนประชาชนแต่ทีนี้ถามว่าเอ๊ะถ้าเราลงทุนกองทุนหุ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้จริงๆแล้วเราได้อะไรนะคือถ้าเป็นกองทุนหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรจะได้ไอตัวของ อะไรฮะควรจะได้ เอ็น เอ วี ใช่ไหมก็คือว่าหุ้นขึ้นเราก็ควรจะได้กำไรจาก เอ็น เอ วี ปรากฏว่าไม่ใช่นะถ้าเราไปดูกองทุนวายุภักษ์เราก็จะพบว่าไอสิ่งที่เราได้จากวายุภักษ์จริงๆเนี่ยจะเป็นการได้ในเรื่องของตัวเงินปันผลนะ ก็คือถ้าลงทุนครบสิบปีเนี่ยประกันคุ้มครองเงินต้นแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะได้เงินปันผลซึ่งมีขั้นต่ำอยู่นะแต่ก็จะมีการกำหนดขั้นสูงไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรแปลว่ามันอาจจะมีกำไรส่วนเพิ่มที่มาจากการปรับพอร์ตอะไรบางอย่างนะแต่ว่ามันก็จะเห็นว่ามันก็จะไม่ใช่เราจะไม่ได้กำไรจากการที่แบบหุ้นขึ้นเยอะๆอ่ะนะครับเพราะว่าเราจะได้แค่ผลตอบแทนปันผลขั้นต่ำขั้นสูงมันถ้ามองแล้วจริงๆตรงนี้ คำถามคือแล้วต้องถามนักลงทุนต้องถามตัวเองด้วยว่าเอ้ยถ้าเราเป็นคนลงทุนในหุ้นเนี่ย เราอยากซื้อกองทุนวายุภักษ์หรือเปล่า คือเราอย่าคิดแต่ว่าจะต้องมีคนอยากซื้อแล้วจะทำให้กองทุนมีเงินไปซื้อหุ้นนะ งั้นถ้าเราไปดูเราเองเราก็จะไม่ได้อยากซื้อหุ้นนะถ้าเราซื้อแล้วเราได้แค่ผลตอบแทนเงินปันผลนะครับ นะทีนี้ เราก็เห็นว่าแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยไอกองทุนวายุภักษ์ออกมาแล้วเนี่ยมันดีกับรัฐบาลยังไงก็ต้องบอกว่ามันดีกับรัฐบาลเพราะว่าในมุมของผู้ลงทุนเนี่ยนะครับพอเราไปลงทุนเนี่ยลองลองคิดนะว่า รัฐบาลเองอาจจะมีกองทุนวายุภักษ์อยู่แล้วประมาณ สามแสน กว่าล้านนะครับ ทีนี้ถ้าเปิดอีกสักแสนห้านะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยรัฐบาลมี สามแสนห้าหมื่น เปิดมาอีกแสนห้าหมื่น รวมกันแล้วเป็นเงินเม็ดเงินทั้งหมดประมาณ ห้าแสน แต่ลองคิดดูนะไอ้ สามแสนห้าหมื่น ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะทำไมครับ เขาก็อาจจะมีตัวของ หุ้นที่มันจ่ายปันผลดีพอสมควรอยู่แล้วนะครับนะซึ่งอาจจะประมาณตัวเลขแถว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะหุ้นหลายๆตัวที่กระทรวงการคลังถืออยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเงินถ้าสมมติว่าเราลองจินตนาการว่า เรามีพอร์ต ห้าแสน แต่ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยจ่ายปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ย เราได้เงินใหม่เข้ามาเป็นเงินเปล่าๆแล้วเราเอาปันผลของ สามแสนห้าหมื่น ตรงนี้ที่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเกลี่ยให้ ทุกคนทั้ง ห้าแสนล้านเนี่ยได้ ก็แน่นอนว่าไอ้ผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ยในส่วนของทางด้าน ตัวของ แสนห้าเนี่ยมันก็จะสามารถได้ผลตอบแทนที่ไม่ขี้เหร่ อาจจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันไอ้ตรงนี้มันมีกลไกที่เป็น waterfall ด้วยก็แปลว่าเอ้ยในเชิงของผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ยเราอาจจะโยก เงินปันผลคือในเมื่อเราไม่ต้องจ่ายกระทรวงการคลังไม่ต้องจ่ายภาครัฐ เราก็เอาเงินปันผลที่ได้เนี่ยไปจ่ายไอ้แสนห้าที่เป็นคนซื้อหน่วยก่อน นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ย ก็จ่ายหน่วยงานรัฐที่หลังก็ได้นะครับหรือไม่จ่ายก็ได้ผลก็คือก็ไม่ต้องจ่าย แต่ทีนี้ผลก็คือคืออะไรครับคือการที่รัฐบาลเองเนี่ยสามารถระดมทุนสามารถที่จะยืมเงิน นอกระบบงบประมาณได้เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทแล้วก็อาจจะเอาเงินตัวนี้ไปใช้ได้ในการที่จะ bridge gap ของงบประมาณนะสมมุติว่าตอนนี้รัฐบาลทำงบและไอ้งบปีหกแปดเองเนี่ยมันก็จะมีส่วนของการขาดทุนนะแล้วก็อาจจะต้องมีการออกพวกตราสารหนี้ออกพันธบัตรอะไรมานะครับก็ก่อนหน้านี้ก็เอ๊ะออกมาแล้วเดี๋ยวจะมีคนซื้อหรือเปล่าแต่ทีนี้ถ้าอย่างเงี้ยก็แน่นอนเลยครับว่าการันตีว่าเอ๊ะอย่างน้อยสุดเนี่ยมีผู้ซื้อหลักนะกองทุนวายุภักษ์เนี่ยมีเงินอยู่แสนห้านะสามารถพร้อมที่จะเข้าไปซื้อตัวของทางด้านตราสารหนี้ได้ทันทีนะครับนะแล้วก็อาจจะซื้อหุ้นซึ่งเราฟังคุณพิชัยหรือฟังคุณ ทักษิณตั้งแต่ตอนวิชั่นเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเป็น treasury stock นั่นก็คือซื้อในเชิงที่ว่าเอ้ยเหมือนกับถ้ามันถูกเกินไปก็ซื้อนะแต่ว่าเราเห็นว่ามันไม่ใช่การซื้อแบบไล่ราคานะดังนั้นก็แปลว่า ในภาพตรงนี้ผมอยากให้ลองไปทำการบ้านลองหาข้อมูลกันดีๆนะครับในความเข้าใจผมแบบนี้เนี่ยกลไกของกองทุนวายุภักษ์จริงมันจะไม่ใช่กลไกของการผลักดันหุ้นนะ แต่มันเป็นกลไกของการที่ช่วยให้ เหมือนกับรัฐบาลเอาหุ้นมาตึงมากกว่านะครับนะแล้วก็ทำให้ถ้าเราลงเงินไปกับเขาเนี่ยเราก็จะได้ปันผลจากหุ้นที่รัฐบาลก็ถืออยู่แล้วเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าไอ้เงินแสนกว่าล้านตรงนี้ก็จะช่วยรัฐบาลในการที่ถ้าเกิดสมมติมันมีโครงการอะไรต้องทำแล้วอาจจะมีการขาดดุลหรืออาจจะมีเงินที่ไม่พอเนี่ยมันก็จะสามารถมีเงินตัวนั้นไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเงินจากวายุภักษ์เองอาจจะไม่ใช่กลไกหลักที่จะเข้าตลาดโดยตรงซึ่งจะแตกต่างกับไอ้ตัวไทย อี เอส จี นะครับถ้าไทย อี เอส จี ตัวนั้นก็เป็นเงินที่เรียกว่าเราลงทุนเนี่ยยังไงเงินก็เข้าตลาดหรือเข้าหุ้นที่เกี่ยวข้องโดยตรงดังนั้นต้องระวังนิดหนึ่งว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตลาดเองเนี่ยอาจจะมองกองทุนวายุภักษ์เนี่ยดีเกินจริงไปหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อวานขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วก็ในทางเทคนิคเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นภาพของการที่เรียกว่าผ่าน downtrend สำคัญไปด้วยนะ ก็คือจะเห็นว่า Set Index เองเนี่ย มีแนวต้านสำคัญก็คือแถวเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ก็คือเส้นสีเขียวเข้มตรงนี้นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าประมาณ หนึ่งสามหกห้า บวกลบนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันที่ถือได้ว่า ผ่านอย่างเป็นเรื่องเป็นราวหลังจากก่อนหน้านี้มาจ่อๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ก็แข็งพอสมควร เพราะว่าจ่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เออมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้ลงแรงนะ คือบางครั้งเนี่ยจ่อชนปุ๊บอาจจะเด้งลงแรงเลยก็ได้นะ ปรากฏว่ารอบนี้ไม่แรงนะ คือลงมาไม่ได้แรงมาก แล้วก็ แกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ใช้การเบรกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ก็ต้องถือว่ามันก็ทำให้เกิดการยกกรอบการเล่นในตัว Set Index ขึ้นมานะ ซึ่งเราก็เห็นว่าในภาพของการยกกรอบการเล่นตรงนี้เนี่ย ไฮของกรอบการเคลื่อนไหวในรอบที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยการเบรก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ขึ้นมา ก็ทำให้เกิดภาพของการยกกรอบนะ คือของเดิมเนี่ยกรอบก็จะเป็นการเคลื่อนไหวระดับแถวเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหม หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วกันนะครับนะพันอาจจะหย่อน หนึ่งพันสามร้อย บ้าง แต่ตอนนี้กรอบมันก็จะขยับขึ้นมาแทนและกลายเป็นว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบตัวนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาเนี่ยที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ จุดนะ ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ดังนั้นก็กรอบก็จะเป็นการเปลี่ยนขึ้นมาเป็นกรอบแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เอ่อ ยังไงต่อ เราจะเห็นว่าภาพของ Set Index เนี่ยเคลื่อนไหวค่อนข้างจะ outperform หุ้นโลกนะครับ เอ่อ ถ้ามามองแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เรา underperform มานานนะครับ แต่ว่าพอมาถึงช่วงสิงหาคม โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่เรามีการโหวตนายก แล้วก็โหวตได้เร็วนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในกระทรวงหลักๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าไอ้มาตรการที่เคยคุยกันไว้หรือแผนงานที่คุยกันไว้ตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาเนี่ยหลายๆตัวเองมันก็จะมีการเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของตัว Digital Wallet นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตามดูด้วยเรื่องของขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ผมไม่แน่ใจยังไม่เห็นการพูดเพิ่มเติมนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นไปตามนั้นก็คือเราน่าจะเห็นการเดินหน้าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำต่อ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของตัวการออกกองทุนวายุภักษ์พวกนี้ด้วยนะครับ ก็มาดูตลาดหุ้นอเมริกานิดนึง เมื่อวานตลาดหุ้นอเมริกาจะเห็นแล้วว่าไม่ค่อยไปไหนนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า หลายๆตัวนี่ก็จะแดงนะครับ อาจจะมีเขียวบ้างนะ แต่ว่ารวมๆแล้วในภาพรวมเนี่ยก็จะดูเป็นสีแดงซะมากกว่า เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าในภาพใหญ่ของหุ้นอเมริกาเนี่ยก็ยังเป็นความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวเลขเดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็แย่สลับ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของการลดดอกเบี้ย อันนี้ตลาดไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรอยู่แล้ว แต่เราก็จะเห็นว่าภาพที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวเลขหลายๆอย่างการรายงานตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานตัวเลขเกี่ยวกับการขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยมันนำไปสู่การที่เรียกว่าตัวเลขเศรษฐกิจเองมันชะลอลงไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าหลายคนก็แทงข้างว่ายังไงก็เกิดถดถอยแน่ๆถดถอยแรงไม่แรงเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นภาพตัวนี้เราก็เห็นว่ามันก็จะเป็นลักษณะของการที่ในฝั่งอเมริกาเองเนี่ยเงินก็จะระมัดระวังเงินก็ยังคงหมุนออกจากกลุ่มเทคโนโลยีไปเข้ากลุ่มอื่นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไปเข้าอย่างตราสารหนี้มากขึ้นด้วยนะครับถ้าเราไปดูก็จะเห็นว่าอย่างภาพของทางด้านตราสารหนี้เนี่ย ใช่ไหมก็จะเห็นว่าอย่างตราสารหนี้เนี่ย ห้าวันที่ผ่านมาจากประมาณแถว สามจุดเก้าสาม นะครับวันนี้ก็ลงมาเหลือ สามจุดเจ็ดสาม แล้วลงมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะของทางด้านตัวผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีนะครับนี่นั่นก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะคุยกันว่าเม็ดเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าในกลุ่มที่เป็นหุ้นปลอดภัยเป็นหุ้นที่มีลักษณะคล้าย กระแสเงินสดคล้ายตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็น ค้าปลีกเออโทษทีไม่ว่าจะเป็นสื่อสารไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพวกกองทุนรีทต่างๆก็ตามซึ่งเราก็จะเห็นว่าภาพตรงนี้มันก็ออกมาเป็นแบบนั้นนะครับเราถึงเห็นหุ้นโรงไฟฟ้าหลายๆตัวเองขยับดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมากลุ่มสื่อสารก็ขยับดีขึ้นรวมไปถึงกองรีทหลายๆตัวเองก็ขยับขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพตัวนี้ก็ต้องบอกว่าในไทยเองอาจจะดูแข็งกว่านะแต่ในภาพของตลาดโลกที่เป็นการ reallocation จากกลุ่มตราสารหนี้ไปยังกลุ่มอื่นหรือว่าออกจากอะไรแล้วมาอยู่ในกลุ่มที่มันเป็นภาพของไซเคิลของการลดดอกเบี้ยซึ่งจะไปบวกกับพวกหุ้นที่มีความคล้ายคลึงกับตราสารหนี้เนี่ยไอ้ภาพนั้นก็ยังเป็นภาพที่ทำให้หุ้นในกลุ่มที่เป็นลักษณะของหุ้นปลอดภัยเนี่ยมันจะ perform งงๆคือหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีข่าวดีอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าเราก็จะพบว่ากลุ่มพวกนี้ครับมีโอกาสที่มันจะ perform ได้หรือว่ามีโอกาสที่มันจะเอ้ยค่อยๆขยับดีขึ้นถึงแม้ว่ามันเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้เห็นภาพอะไรเป็นพิเศษกับหุ้นในกลุ่มพวกนี้ก็ตามนะครับ ส่วนของ น้ำมันเองเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องไปตามดูนะครับเข้าใจว่าก็จะมีเรื่องของการประชุม โอเปก แล้วก็จะมีเรื่องของการแผนการที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของตัวการปรับลดกำลังการผลิตในตัวของ โอเปก ด้วยนะครับซึ่งแปลว่าอะไรนะครับแปลว่า ถ้าเราไปตามดูเนี่ยแสดงว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจโลกก็ยังไม่ค่อยดีนะคือเราเห็นถ้าเราเห็นข่าว เรื่องของกลุ่ม โอเปก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้ตอนเศรษฐกิจโลกดีขึ้นหรือว่ามีสัญญาณว่า demand จะดีขึ้นเนี่ยเราก็เห็น โอเปก เองเนี่ย ปรับเพิ่มพรีเมียมการซื้อขายนะครับแต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าเอ๊ะเขาพยายามที่จะมีการทยอยมาปรับลด การผลิตแสดงว่าหรือว่ามีแผนว่าต่อไปเดี๋ยวจะต้องปรับลดการผลิตเพิ่มเติมแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย demand มันหายหรือ demand มันอาจจะลดลงเร็วจนกระทั่งอาจจะต้องใช้กลไกของการปรับลดตรงนี้มาช่วยในการ stabilize เพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเราไปดูจาก movement ฝั่ง โอเปก อย่างเดียวเนี่ย การปรับลดตรงนี้มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเออเราน่าจะเห็นไอตัวของทางด้านราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยอาจจะยังแค่ทรงตัวนะครับหรือว่าซึมลงนะถ้าทีนี้ทรงตัวถึงซึมลงเนี่ยมันก็จะมีส่งผลต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสองมิตินะครับมิติที่หนึ่งก็คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับกลุ่มพลังงานเพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มพลังงานกำไรตรงนี้ยังลงหรือราคาน้ำมันดิบยังลงเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวถ่วง กำไรของ เซ็ต Index แต่ขณะเดียวกันเนี่ยข้อดีก็คือว่าในหลายๆกลุ่มนะที่อีกกำไรประมาณแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เซ็ต Index เองเนี่ยในหลายๆกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกการบริโภคนะครับหรือเกี่ยวกับทางด้านอื่นๆที่มันไม่ได้ใช้ราคาพลังงานโดยตรงเนี่ยมันอาจจะได้ปัจจัยบวกก็ได้เพราะฉะนั้นเรากำลังอยู่ในรอยต่อที่สำคัญที่ในกลุ่มพลังงานอาจจะไม่ได้ดีมากนักแต่ว่าในหลายๆกลุ่มที่เกี่ยวกับการบริโภคเกี่ยวกับนโยบายภาครัฐนะครับน่าจะมีทิศทางที่มันค่อยๆขยับดีขึ้นในช่วงต่อไปนะครับ โอเคนะครับก็ มาดูหุ้นแนะนำวันนี้แล้วกันนะครับนะเพราะว่า ตอนนี้ก็พยายาม อั้นไว้ไม่ให้ไอนะเพราะว่ามันก็จะ มีสัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนกันนะทีนี้ก็ถ้าเรามาดูนะครับ <coughs> นะก็ โอเคนะครับก็ ตัวแรกนะ ก็จะเป็นตัวของทางด้าน อ๋อเดี๋ยวไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเคนะครับก็ สำหรับตัวแรกเลยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ก็จะมี CBG NSL CPNREIT แล้วก็SAMARTนะครับ เรามาดู CBG กันนิดหนึ่ง เอ่อ CBG จะเห็นว่าเอ่อเริ่มกระชากเบรกขึ้นมานะครับนะซึ่งเราก็เห็นว่าภาพตรงนี้เนี่ย เอ่อถ้ามาดูแล้วเนี่ยกลุ่มของทางด้านตัว CBG เองเนี่ยหลังจากที่มัน ต้องบอกว่าถ้ามาดูภาพของการพักตัวเนี่ย มันก็สามารถที่จะมองได้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเริ่มเกิดการฟื้นตัวดีขึ้นในโซนแถวนี้หรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกว่าอาจจะยังไม่กลับเป็นขาขึ้นก็ได้แต่เราก็เห็นว่าบนภาพของการ sideway ตรงนี้เนี่ย เอ่อโอกาสที่จะ sideway ขึ้นมาในโซนด้านบนก็มีนะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพตรงนี้อาจจะเป็นการยกกรอบการเล่นนะจากเดิมที่แกว่งออกข้างเนี่ยเป็นการ sideway up ในโซนประมาณหกสิบแปดถึงประมาณโซน แปดสิบสอง นะครับหรือจริงๆสองถ้าแปดสิบ ก็ได้มันก็แปลว่าภาพตัวนี้ครับในโซนแถว เจ็ดสิบ ต้นๆเนี่ยเป็นจุดที่ยังเป็น low risk entry level ที่เราคาดหวังแถว แปดสิบบวกลบได้อยู่ในตัวท่าน CBG นะครับ ในตัวของท่าน NSL นะครับก็ราคาหุ้นก็พักฐานมาค่อนข้างจะนานนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ทีนี้เราก็เห็นว่าการพักตรงนี้เนี่ยลุ้นการฟื้นตัวได้หรือเปล่านะก็เห็นว่าการลุ้นการฟื้นตัวตัวนี้ก็คือขึ้นอยู่กับสองมิติก็คือหนึ่งต้องไม่หลุดต้องไม่ถอยลงมาหลุด ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ ใหม่นั่นก็แปลว่าถ้ามันหลุด ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ แล้วก็เราเริ่มเห็นว่าเอ๊ะจริงๆมันก็เริ่มผ่าน ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ตรงที่เป็นโซนแถวๆนี้เนี่ยก้ำกึ่งเนี่ย ถ้าผ่านโซนนี้ขึ้นมาได้ก็แปลว่ามันน่าจะเป็นการลุ้นการ ฟื้นตัวนะครับดังนั้นก็แปลว่า ไม่ต่ำ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ ยังลุ้นการฟื้นตัวในตัว NSL นะครับ ตัวของนั้น CPNREIT นะก็เห็นว่า CPNREIT เองเนี่ยก็เริ่มตั้งหลักขึ้นมานะครับเราก็เห็นว่าแถวๆนี้ก็จะเป็นแนวสำคัญเลยนะครับ สิบเอ็ด หก ถึงมาสักสิบสองบาทตรงนี้เนี่ยนะผ่านได้ก็จะขึ้นมาทดสอบกันที่ จุดต่อไปนะทีนี้ถ้าเราลองมองในเชิงทางด้านอาจจะเป็นฟิโบนัชชีก็ได้นะครับ เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วมันก็มียังมีรูมอยู่นะในโซนแถวประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ สิบสี่ บาทนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ ด่านใหญ่ๆของตัว CPNREIT ก็คงจะเป็นโซนแถว สิบสี่ บาทนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่หลุดแถว สิบเอ็ดบาทหกสิบ ลงไปเนี่ยก็คือภาพโดยรวมก็จะเป็นการฟื้นตัวขึ้นหรือเป็นการแกว่งตัวขึ้นโดยมีเป้าหมายด้านบนที่แถว สิบสี่ บาทนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือสามารถ นะครับก็เห็นว่าสามารถเองเนี่ยหลังจากที่ตั้งหลักมานานนะครับแล้วก็เสียเวลาในการแกว่งไปค่อนข้างจะนานเนี่ยก็เริ่มกลับมาสู่จุดที่เรียกว่าเริ่มตั้งหลักได้ดีอีกทีหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เราก็เห็นว่าภาพของการฟื้นจากโซนแถวๆนี้เนี่ยด้วยผลประกอบการที่มันค่อนข้างจะปรับดีขึ้นแล้วก็เรื่องของการกลับมาของรายจ่ายภาครัฐหรือจริงๆแล้วเราจะไปมองว่าเอ๊ะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่รับงานได้ค่อนข้างจะดีในสมัยรัฐบาลที่เป็นพรรคพรรคเพื่อไทยนะครับนะหรือสมัยก่อนเป็นไทยรักไทยก็ตามเนี่ยเราก็มองว่าตัวสามารถเองก็น่าสนใจโดยที่จะมีกรอบด้านบนก็คือแถวประมาณโซนแปดบาทนะครับนะหรือจะสูงกว่าดังนั้นก็แถวโซนหกบาทหกบาทต้นๆตัวนี้น่าสนใจครับแล้วก็แนวต้านก็คือโซนแปดบาทหรือว่าแปดบาทขึ้นไปก็ในกรอบตัวนี้ยังเป็นจุดที่มันเป็น low risk entry level ที่ทำให้ในมุมของการซื้อเนี่ยก็ยังยัง favor ตัวของทางด้านสามารถอยู่นะครับ แล้วนั้นแล้วอ๋อต้องบอกว่าตอนนี้เลือกไม่ถูกนะเพราะว่าหุ้นมาอยู่ในทรงที่มันดีเนี่ยหลายตัวนะครับแล้วก็จะเห็นว่าบวกในเกือบจะทุกๆ sector เลยนะครับนะในแต่ในภาวะในเวลาตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น แบงก์ก็ดีเป็น REIT ก็ดีเป็นโรงไฟฟ้าก็ดีหลายๆตัวเองเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาในค่อนข้างดีแต่ว่าอย่างที่เรียนครับว่าการขึ้นมาแรงๆโดยเฉพาะเมื่อวานที่มาจากเรื่องของตัว วายุภักษ์เนี่ยมันก็เป็นแต้มบุญหนึ่งที่ใช้ไปพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็จริงๆเราก็มองว่าวายุภักษ์เองเนี่ยโดยกลไกมันอาจจะไม่ได้ เข้าหุ้นแบบที่ทำให้ตลาดผลักดันตลาดถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ลองติดตามดูนิดหนึ่งด้วยนะครับว่าเรื่องของวายุภักษ์เองเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะค่อยๆผ่อนลงหรือเฟดลงแต่ว่าโดย story เองนี้ก็ทำหน้าที่ในการผลักตลาดเนี่ยทะลุเส้นสองร้อยวันมาก็ถือว่าทำหน้าที่ของมันแล้วจากแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยจะเอาเรื่องนี้อย่างเดียวไปดันตลาดไกลๆผมคิดว่ามันอาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็ลองติดตามประเด็นตรงนี้ดูด้วยนะครับแล้วก็เราคุยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในช่วงประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดถ้าใครจำได้ว่าเอ๊ะขึ้นซื้อลงซื้อขึ้นซื้อน้อยหน่อยลงซื้อมากหน่อยนะครับก็เราก็ยังคงมองภาพของตลาดในช่วงต่อไปว่าเอ๊ะมันก็น่าจะเป็นภาพที่ที่น่าจะมีการเคลื่อนไหวได้ในเกณฑ์ที่โอเคซึ่งวันนี้มันก็มาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็เอ่อเราไกลๆเราก็ตอบยากแต่ว่าถ้ามาดูแล้วเราก็มองว่าด้วย Set Index ถ้าเราใช้ สิบหก เท่า forward พี อี นะครับแล้วก็กำไรที่ประมาณ เก้าสิบหก บาท อี พี เอส เนี่ยมันก็จะได้ Set Index Target ที่ หนึ่งห้าสามหก นะครับดังนั้นก็แปลว่าจากรายวันก่อนที่ต่ำ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเราก็ยังเคยมองว่าขึ้นไปเนี่ยภาพใหญ่ๆก็จะเป็น upside แถวประมาณโซน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย กลางๆนะครับดังนั้นก็แปลว่าจากจุดนี้ก็ยังมีรันเวย์ยังมี room ที่เหลือเพียงแต่ว่าก็จะเป็นการเลือกตัวเลือกหุ้นในจังหวะที่ตลาดเองก็คงจะค่อยๆปรับดีขึ้นหรือว่าค่อยๆทยอยฟื้นตัวขึ้นในช่วงต่อไปนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้านะครับก็โดยภาพรวมตลาดทางไทยเองเริ่มเคลื่อนไหวได้ดีกว่าตลาดโลกนะครับนะภาพของตลาดโลกจึงเป็นจุดที่หนุนพวกหุ้นปลอดภัยอยู่แต่ว่าในบรรยากาศของในประเทศเองเนี่ยการฟื้นตัวของการบริโภคและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆก็น่าจะบวกกับหุ้นที่เกี่ยวกับด้านของพวกค้าปลีกแล้วก็ที่เกี่ยวกับทางด้านของตัวธุรกิจภายในประเทศนะครับ แล้วพบกันใหม่วันสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ขอให้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์อย่างมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ